สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับในวันใหม่นี้นะให้คุณสมจิตอ่านถ้อยคำของพระเจ้า3ข้อแรกก่อนนะคะ
เอเสเคียลบทที่ 22 ข้อ 30 และเราแสวงหาคนหนึ่งในพวกเขาที่จะสร้างกำแพง และยืนอยู่ตรงช่องโหว่ต่อหน้าเราเพื่อแผ่นดินนั้น เพื่อเราจะไม่ทำลายมันเสีย แต่เราก็หาไม่ได้สักคนเดียว ฉะนั้นเราจึงเทความเกรี้ยวกราดของเราลงเหนือเขา เราทำให้พวกเขาหมดสิ้นไปด้วยไฟพิโรธของเรา เราจะลงทัณฑ์ตามการประพฤติของพวกเขาเหนือศีรษะเขา พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 7 จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วเราจะเปิดให้แก่พวกท่าน
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความลึกลับแห่งการอธิษฐานซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ก็ได้แบ่งปันไปแล้วยังไม่ได้ลงลึกในพระคำของพระเจ้านะคะก็บอกกับเราว่าพระเจ้าผู้ทรงแสวงหาเราแสวงหาสักคนหนึ่งในพวกเขาซึ่งจะสร้างกำแพงและยืนอยู่ช่องโหว่ต่อหน้าเราเพื่อแผ่นดินนั้นเพื่อเราจะไม่ได้ทำลายมันเสียแต่ก็หาไม่ได้สักคนเดียวฉะนั้นเราจึงเทความกลิ้วของเราลงเหนือเขา เราได้เผาผลาญเขาด้วยเพลิงพระพิโรธของเรา เราได้เผาผลาญเขาด้วยเพลิงพิโรธของเราเราจะลงทันตามความประพฤติของเขาเหนือศีรษะของเขาพระเจ้าตรัสดังนี้แหละอย่าลืมนะคะในสมัยนั้นยุคนั้นไม่ใช่ยุคที่พระวิญญาณเทลงมา ก็จะเป็นเฉพาะกิจเท่านั้น เพราะฉะนั้นการอธิษฐานก็ไม่มากเพราะนั้นพระเจ้าแสวงหาคนที่จะอธิษฐานสร้างกำแพงและยืนอยู่ในช่องโหว่การอธิษฐานเนี่ยนะคะ ทำให้เราปลอดภัยการอธิษฐานทำให้ไม่มีช่องว่างช่องโหว่ ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องให้ความสำคัญ ก็เป็นไปได้ที่สมัยของยอห์นบัพติสโตขาดนักอธิษฐานเมื่อเราทำงานของพระเจ้าเราต้องการนักอธิษฐาน เราต้องการคนที่อธิษฐานเมื่อเราเจอวิกฤตเจอสถานการณ์ต่างๆคริสตจักรจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐานทั้งมีกลุ่มย่อยทั้งมีกลุ่มใหญ่ทั้งมีส่วนตัวในการที่เราจะอธิษฐานเพราะว่าสำคัญนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้คนที่เชื่อมีเพื่อเราจะปลอดภัยเพื่อเราจะรับการปกป้องนี่คือศาสตราวุธที่สำคัญคริสตจักรหรือผู้เชื่อที่มีชัยชนะ ขึ้นกับการอธิษฐานด้วย ถ้าเราไม่อธิษฐานไม่มีการปกป้อง ถ้าชุมชนของเราทำบาปและเราไม่มีการปกป้องด้วยคำอธิษฐาน แน่นอนเหลือเกินพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เกลียดบาป แล้วก็เกลียดความชั่วร้ายมันมีผลกระทบ ต่อบรรยากาศเมืองต่อบรรยากาศในคริสตจักรนะฮะ เพราะฉะนั้นการอธิษฐานเป็นเรื่องที่พระเจ้าต้องการให้เราใส่ใจสนใจ เพราะว่าถ้าไม่อธิษฐานพระเจ้าทำไมต้องการ พระเจ้าไม่รู้ทุกสิ่งเหรอ พระเจ้ารู้ แต่พระเจ้าสร้าง อาวุธเหล่านี้ให้กับคริสตจักรให้กับคนที่เชื่อก็คือการอธิษฐาน พระองค์ต้องการให้คริสตจักรสนใจ พระองค์ต้องการที่จะให้มนุษย์พึ่งพาอาศัยพระเจ้าโดยการอธิษฐาน เอเมน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเรื่องนี้ ส่วนตัวและส่วนรวมต้องนะรู้ว่าการอธิษฐานสำคัญ ถ้าเราไม่อธิษฐานพระเจ้าไม่สนใจความรอดของมนุษย์ เพราะฉะนั้นการที่เราอธิษฐานคือการที่เราสนใจเรื่องความเชื่อของเราความรอดของเรา เป็นอาวุธที่ปกป้องความเชื่อ เป็นอาวุธที่ปกป้องเรื่องความรอด เป็นอาวุธที่ปกป้องเราให้พ้นจากการเป็นเหยื่อ จากการเป็นทาส จากการเป็นเชลย เพราะนั้นพระเจ้าสนใจเรื่องการอธิษฐาน เพราะนั้นหลายคนไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐาน รู้ไหม พระเจ้าบอกว่ามันมีเรื่องนี้ด้วย เราจะลงทัณฑ์ตามความประพฤติของเขา เหนือศีรษะของเขา คนที่ไม่ชอบอธิษฐานก็คือคนไม่ชอบกลับใจใหม่ คนที่ไม่ชอบอธิษฐานคือคนต้องการทำตามใจเนื้อหนัง คนที่ไม่ชอบอธิษฐานคือการที่เราต้องการตามโลก เพราะการอธิษฐานเป็นการติดสนิทกับพระเจ้า เพราะการอธิษฐานทำให้เราเชื่อมต่อกับพระเจ้า ทำให้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าทำงานอยู่ตลอด อย่าลืมนะคะ มารซาตานเนี่ยมีช่องว่างเมื่อไหร่มันสวมรอย แทรกแซงเข้ามา ให้คำอธิษฐานของผู้เชื่อปกคลุม เรารู้ว่าการอธิษฐานดีแต่เราไม่อธิษฐาน มันพร้อมที่จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าพระเจ้าให้อาวุธเพื่อให้เราได้รับการปกป้องได้รับการเชื่อมต่อจากพระเจ้า เป็นการพึ่งพาพระเจ้า เป็นความถ่อมใจ เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เป็นอาวุธที่ร้ายแรงต่อผีมารซาตาน ถ้าเราไม่อธิษฐานก็ไม่ใช่ความผิดพลาดของพระเจ้าที่ไม่เห็นการปกป้องไม่เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ การอธิษฐานของเราเราจะไม่อธิษฐานขอไปที และไม่อธิษฐานด้วยความสงสัย และไม่อธิษฐานด้วยพิธีรีตอง แต่เราจะต้องมีความเชื่อด้วย หนักแน่นและมั่นคง เชื่อในเรื่องฤทธิเดชคำอธิษฐาน แล้วเราจะได้รับคำตอบ ถ้ามนุษย์หรือว่าคริสเตียนไม่ได้พึ่งพาพระเจ้า มารซาตานก็จะเคลื่อนไหว แม้แต่คริสเตียนที่รู้จักกับพระเจ้าไม่อธิษฐานมารซาตานก็จะเพ่นพ่านรบกวน เห็นไหมในพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งบอกกับเราชัดเจนว่ามารซาตานนะวนๆเวียนเวียนดุจสิงห์คำราม หาช่องเวลาที่มันจะกัดกินได้ หาช่องเวลาที่เราเผลอ เพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาเราต้องอธิษฐาน เราต้องจดจ่อเราต้องเชื่อมต่อกับสวรรค์เชื่อมต่อกับพระเจ้า อย่าให้เราละเลยเรื่องการอธิษฐาน เพราะการอธิษฐานเป็นเรื่องที่พระเจ้าจะตอบเรา ที่พระเจ้าจะปกป้องเรา มันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตของเรา ทั้งปัจจุบันและอนาคต เอเมน มันไม่ได้ทำให้เราเสียเปรียบหรือเสียเวลาเป็นการจ่ายราคาที่คุ้ม เราจะเห็นการทรงสถิตตลอดวี่ตลอดวัน เมื่อเราเจออุปสรรคปัญหานี่คือเรื่องหนึ่งต้องระวัง เราเพลิดเพลินไปกับปัญหาโดยที่เราไม่อธิษฐาน เพลิดเพลินไปกับการบ่น เพลิดเพลินไปกับเรื่องปัญหาต่างๆ และบางคนร่ำรวยจนไม่อธิษฐาน หรือบางคนมีอำนาจมีตำแหน่งโดยไม่ได้ใส่ใจสนใจการอธิษฐาน หรือมีปัญหาจนนะฮะกระวนกระวายไม่จดจ่อต่อพระพักตร์พระเจ้า เป็นเหตุให้มารซาตานอาละวาดได้หนัก ไม่แปลกใจที่พระวจนะคำของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 12 ข้อ 29 ว่าจงผูกมัดผู้มีกำลัง พระเจ้ามีกำลังมากกว่าเรา เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้นักอธิษฐาน พระเจ้าจึงให้คริสตจักรใส่ใจสนใจเรื่องการอธิษฐานเพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้มารซาตานลุกล้ำอธิปไตยในครอบครัวของเราในชีวิตส่วนตัวของเรา ถ้าเราไม่อธิษฐานนะมันก็ไม่ดีสำหรับเรา แม้ว่าเราได้ทุกสิ่งมา มันก็สามารถที่จะไล่ล่าไล่ฆ่าเราได้ วันนี้ถ้าเราอยากจะครอบครอง อย่าลืมเรื่องการอธิษฐาน ถ้าเราจะได้สิ่งใหม่สิ่งใหญ่ แล้วก็อยู่ยงคงกระพัน อยู่กับเราตลอดไป เราต้องรักในการอธิษฐาน พึ่งพาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน พระเจ้าจะอยู่กับท่าน พระเจ้าจะปกป้องท่าน ถ้าท่านไม่อธิษฐานไม่ใช่ความผิดของพระเจ้า แต่มันขึ้นอยู่กับท่าน ไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ฉันเคยบอกเราว่าการอธิษฐานสำคัญกว่าการเทศนา การประกาศ การกิจกรรมต่างๆ การรับใช้ต่างๆ ถ้าเราอธิษฐานได้ เราเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ เราพึ่งพาพระเจ้าได้ การนมัสการก็สำคัญ เพราะว่านมัสการเมื่อไหร่ความเชื่อเราก็เพิ่มขึ้น เพราะนั้นการอธิษฐานกับการนมัสการ การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นเหตุให้พระเจ้าเปิดเผยสำแดงพระวจนะทำให้เราเข้าใจหลักคำสอนของพระเจ้า พระวิญญาณจะเคลื่อนไหวเมื่อมีต้นมะกอกเทศสองต้นนี้ นะคะ การอธิษฐานกับการนมัสการ จะทำให้พระวิญญาณเคลื่อนไหวจะส่องสว่างในชีวิตของคนคนนั้น ถ้าเราไปดูเศคาริยาบทที่ 4 จะพูดเรื่องต้นมะกอกเทศ เราอย่าลืมเรื่องการอธิษฐานและการนมัสการ ห้องส่วนตัวแล้วก็ห้องส่วนรวมเราเพื่อความสว่าง เพื่อพระวิญญาณจะส่องสว่าง เพื่อฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงาน ถ้าเราหยุดอธิษฐาน ถ้าเราหยุดการนมัสการ ปิดตัวลงเมื่อไร ความมืดเข้าบ้านทันที ผีเข้าบ้าน ผีเข้าคริสตจักรได้ ถ้าคริสตจักรไม่อธิษฐาน อย่าบอกแต่ว่าเราเป็นคริสเตียน ถ้าคริสเตียนคนไหนไม่อธิษฐาน ผีก็เข้าบ้านคุณได้ รบกวนคุณเมื่อไหร่ จะฆ่าคุณเมื่อไหร่ก็ได้ จะทำอะไรกับเราก็ได้ เพราะฉะนั้น หากปราศจากการอธิษฐานของคริสเตียน พระเจ้าจะไม่ทรงใส่ใจกับความรอดของมนุษย์เลย นี่คือฤทธิเดชในเรื่องคำอธิษฐาน ถ้าแต่ละคนอธิษฐานได้อธิษฐานเก่ง ทุกบ้านมีอาวุธ ทุกคนมีศัตราวุธที่เข้มแข็ง มารซาตานรบกวนเราไม่ได้ ทำไมเราต้องฝึกด้วย นะเหมือนเด็กเนี่ยทำไมต้องฝึกพูดกับพ่อแม่ ฝึกพูดกับคนนั้นคนนี้ กับพระเจ้ายิ่งกว่านั้น เมื่อเราเป็นคริสเตียนใหม่อย่าขี้เกียจอธิษฐาน เป็นคริสเตียนเก่าก็อย่าประเมินการอธิษฐานต่ำ อย่าดูถูกอย่าเยาะเย้ยคำอธิษฐานของตัวเราของคนในคริสตจักรของคนที่รักพระเจ้า เพราะเราจะถูกลงโทษด้วยพระเจ้าบอกว่าเขาจะถูกลงทัณฑ์ พระพิโรธของพระเจ้าจะมาถึงคนคนนั้น มารซาตานก็จะกำจัดเราได้ ถ้าเราไม่สนใจใส่ใจในเรื่องการอธิษฐานนะพระเจ้าไม่ได้สนใจเรื่องคุณมีอะไร แต่พระเจ้าสนใจว่าในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยมีการอธิษฐานติดต่อกับพระเจ้าอยู่ไหม ติดต่อกับผู้ยิ่งใหญ่อยู่ไหม พระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่กับเรา แต่เราจะต้องเปิดสถานีไฟวิญญาณ ก็เรียกว่าเชื่อมต่อสวรรค์โดยการอธิษฐาน อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะให้ความสำคัญ หลายครั้งเราไม่ได้ให้ความสำคัญ ปล่อยให้มารซาตานทั้งลอยนวลทั้งอาละวาดทั้งเพ่นพ่าน ทั้งตะลุมบอนเรา วันนี้เราต้องอธิษฐาน ให้ความสำคัญเพราะโลกนี้ถูกปกครองด้วยผีมารซาตาน พระเจ้าให้ความสำคัญกับผู้เชื่อแล้วก็คริสตจักรเป็นกองทัพของพระเจ้า เราก็ใช้อาวุธของพระเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลก็คือการอธิษฐานนี่แหละ การที่เรานมัสการ การที่เราเชื่อพระคำเชื่อฟังพระคำทำตามพระเจ้านี่แหละ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อตกเป็นเครื่องมือของมารซาตาน ถ้าเราอธิษฐานไม่ได้นะคะ อย่าหวังว่าเราจะชนะ และอย่าหวังว่าเราจะครอบครองได้ วันนั้นใส่ใจสนใจเรื่องการอธิษฐานให้หนักๆ จัดหนักจัดเต็ม คริสเตียนหลายคนเนี่ยไปเล่นสงกรานต์จัดหนัก หลายคนก็เจอบางทีทำไมเราต้องให้ค่ายอยู่ตรงช่วงฤดูกาลนี้เทศกาลนี้เพราะว่าคนจะเมาเยอะคนจะทำบาปเยอะ นะฮะคนปาร์ตี้เรื่องเนื้อหนังเยอะลืมระมัดระวังเพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐานไม่ใช่บอกว่าเราสนุกสนานไม่ได้ความสนุกสนานของคริสเตียนไม่ใช่สนุกสนานแบบโลกแต่สนุกสนานแบบชื่นชมยินดีมีชื่อจดในสวรรค์แล้วก็มีสันติสุข บางคนเมาเละตุ้มเป๊ะไปกับชาวโลกชาวโลกาภิวัตน์ ไม่รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าดำเนินชีวิตมักง่ายสลุยสลายจนทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยนะอยู่ในสภาพที่ตกต่ำย่ำแย่และบรรยากาศเหล่านั้นถ้าเราออกไปเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างเราก็เห็นว่ามันก็มีมารซาตานทำให้คนเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้าย ก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ละครั้งก็ต้องคอยตั้งรับมือกับสถานการณ์ขนาดชาวโลกเองก็ยังบอกว่าจะต้องตั้งรับ เวลามีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายตั้งจุดต่างๆจุดตรวจจุดอะไรสารพัดคอยดูแลประชาชนเราก็ทราบอยู่แล้วคริสตจักรก็ต้องตั้งจุดที่จะอธิษฐานปกป้องสิคะ ชาวโลกหรือกฎหมายบ้านเมืองเขาก็จะตั้งจุดต่างๆคอยบริการคอยช่วยเหลือทั้งมีหน่วยงานของคุณหมอเข้าประจำการเผื่อมีคนเจออุบัติเหตุอุบัติภัยเขาก็พร้อมนั่นนี่คือจิตสำนึกที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ที่จะช่วยเหลือคนนะคะ แม้ว่าไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ให้มโนธรรมของเขาอยู่แต่ว่าเขายังไม่ได้กลับมาหาพระเจ้าแต่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็จะต้องตั้งกันเป็นกำแพงที่จะคอยปกป้อง โดยการอธิษฐานไม่อธิษฐานเลยก็ไม่ได้คนมัวแต่สนุกสนานเราต้องพึ่งพาพระเจ้าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงขอแล้วก็จะเปิดให้แก่ท่าน เหตุฉะนั้นในพระคัมภีร์ก็บอกเกี่ยวกับเรื่องการอธิษฐานทั้งนั้น เรารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้เราจะตั้งรับแบบไหน เราจะครอบครองได้ยังไงเราจะปลอดภัยได้ยังไง ไม่ใช่คนข้างนอกเขาซิ่งเราก็ซิ่งหมดเขาปาร์ตี้เรื่องเนื้อหนังเราก็ปาร์ตี้กับเขา เราไม่รู้ว่ามารซาตานเคลื่อนไหวอย่างไรวันนี้เป็นเหตุให้คริสตจักรหรือคริสเตียนอ่อนแออเนจอนาถไม่จับอาวุธไม่ใช้อาวุธ มองนะการอธิษฐานเป็นเรื่องขอไปทีเป็นเรื่องพิธีศาสนาไปไม่ใช่ความผิดของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเอาจริงเอาจังเรื่องการอธิษฐาน ถ้าเราอธิษฐานได้ชนะได้ถ้าเราอธิษฐานได้ครอบครองได้ถ้าเราอธิษฐานได้เราปลอดภัย เราจะได้รับคำตอบด้วย เมื่อพระองค์ทรงสั่งให้เราอธิษฐานนั้น พระองค์ก็ทรงสัญญาว่าจะตอบคำอธิษฐานด้วย ไม่ใช่สั่งมั่ว สั่งแบบเลื่อนลอย สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่ท่านขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น ในยอห์นบทที่ 14 13 ถึง 14 แต่ท่านทั้งหลายเขาสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่าน ท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 7 ไม่มีเงื่อนไขสักข้อในคำสัญญานี้ที่เราจะปฏิบัติไม่ได้ ถ้าเราเข้าสนิทอยู่ในพระคริสต์และให้พระคำของพระองค์อยู่ในใจของเรา ถ้าเราขอด้วยความจริงใจและเชื่อ ก็หมายความว่าเราต้องได้รับคำตอบจากพระเจ้าแน่นอน พระเจ้าทรงมอบความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งให้แก่ผู้เชื่อและแก่คริสตจักร ถ้าเราไม่มีคำตอบ คำอธิษฐานก็ไม่ใช่ความผิดหรือความล้มเหลวของพระเจ้า แต่เป็นเพราะว่าเราเองไม่อธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรให้คริสตจักรให้พวกเราที่จะมีหัวใจใส่ใจเรื่องการอธิษฐาน เพื่อระงับความพิโรธ เพื่อพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน เพื่อการปกป้องและการครอบครองของพระเจ้า ใครก็แล้วแต่ที่เจออุปสรรคปัญหาต่างๆ ขอให้เราเชื่อเรื่องคำอธิษฐาน เพราะว่าการอธิษฐานเป็นอาวุธที่ร้ายแรงต่อผีมารซาตาน ก่อการดำรงชีวิตของพวกเราเราจะปลอดภัย เราจะรับการปกป้อง เราจะรับคำตอบ ขอหาเคาะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเราขอเราจึงหา เมื่อเราหาเราก็จะพบ เราก็จะลงมือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าให้เราใส่ใจในสิ่งที่พระเจ้าสั่งเราคืออธิษฐาน เราจึงจะมีคำตอบ เราจึงจะไม่ล้มเหลว แม้เราเจออุปสรรคปัญหาพระเจ้าจะแก้ไข พระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดี วิกฤตเป็นโอกาส อุปสรรคเป็นอุปกรณ์ได้เสมอ ลูกขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์สำหรับพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อผู้เชื่อ ต่อคริสตจักร เราจะไม่ล้มเหลว แต่เราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง ถ้าเราเชื่อเรื่องฤทธิ์เดชคำอธิษฐาน เราจะชนะแล้วชนะอีก เราจะผลิตผู้ชัยชนะอยู่ในคริสตจักรคือนักอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน
เจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีผู้เผยนะคะเด้อสวัสดี
จ้า รางวัลสว่าง
ทุกคนค่ะ